ทำลายค่ายที่7ด้วยกัน
อาชาโภชาชนียะทนต่ออาการบาดเจ็บฮึดสู้จนจับพระราชาได้ เมื่อมาถึงทวารหลวงก็สิ้นแรงล้มลง
โอ้ไม่ข้าแต่มหาราช พระองค์อย่าทรงฆ่าพระราชาทั้ง7เลย จงให้กระทำสาบานแล้วปล่อยไป แม้พระองค์ก็จงทรงบำเพ็ญทาน รักษาศีลทรงครองราชสมบัติโดยธรรมเถิด
ด้วยพระบารมีแห่งพระโพธิสัตว์คำสั่งเสียในสำนึกของอาชาโภชาชนียะก็รู้แจ้งในพระทัยของราชาพรหมทัตทุกประการ เมื่อสั่งเสียเสร็จอาชาโภชาชนียะก็จากโลกไปอย่างสงบสุข พระเจ้าพรหมทัตโปรดให้ทำพิธีศพม้าสินทบโภชาชนียะอย่างสมเกียรติและได้ประทานยศใหญ่แก่นายทหารม้าและทรงทำตามคำสั่งเสียของอาชาโภชาชนียะครองราชย์โดยทศพิธราชธรรมตลอดพระชนชีพ
เราได้ชมโภชาชนียชาดกไปแล้ว เราได้ธรรมะอะไรบ้าง อาตมาภาพจะได้สรุปให้ฟังว่า ม้าโภชาชานิยะ เป็นม้าตัวประเสริฐฉลาดมีกำลังมาก หลากแหลมในเชิงรบ สามารถที่จะต่อสู้อุปสรรคปัญหาในสนามรบได้ จนกระทั่ง แม้ชีวิตตัวเองนั้นจะเอาไม่รอด ท่านจะสังเกตได้ว่าม้าโภชนียะเนี่ยออกศึกสงครามตั้ง6 ครั้ง ออก6 ครั้งแล้วเกิดล้มป่วยลง เป้าหมายคือว่าจะต้องจับพระราชาองค์ที่7ให้ได้แต่ม้าโภชนียะนี้เกิดล้มป่วยนอนตะแคงเสียก่อนลุกไม่ได้บาดเจ็บสาหัสสากัน ในขณะเดียวกัน ผู้ที่ ขับเคลื่อนม้า หมายถึงว่าทหารม้าคนนี้ ก็รู้ว่าภารกิจจะไม่เสร็จ ต้องการเปลี่ยนม้าในระหว่างทางเพื่อได้ทำศึกสงครามให้พระเจ้าแผ่นดินนั้นได้สบายพระราชหฤทัยหมายความว่าชนะข้าศึกอย่างเบ็ดเสร็จ แต่ม้าโภชนียะเนี่ยได้ล่วงรู้ว่า นายจะเปลี่ยนม้ากลางทางเนี่ย แต่ม้าโภชนียะก็หลงรู้ด้วยสติปัญญาว่าถ้าเปลี่ยนเนี่ยถึงแม้เป็นม้าที่มีสุขภาพกำลังดี ก็ต้องแพ้จนได้ เอาละอย่างไรก็ตามแม้ข้าพเจ้าจะเจ็บจะป่วยเนี่ยข้าพเจ้าก็จะลุกขึ้นเพื่อสู้ป้องกันเอกราชแผ่นดินของเจ้านายเอาไว้ และม้าโภชเนยะเนี่ยก็ได้กระซิบบอกอย่าลืมว่าม้าโพธิสัตว์เนี่ยพูดได้นะ ก็กระซิบบอกให้กับเจ้านายได้รู้ว่าเอาเถอะขอให้ช่วยบำบัดรักษาข้าพเจ้าให้ดีเราหุ้มเกราะให้ดีเราจะพา นายไปเพื่อที่จะรบทำศึกสงครามให้ชนะจนได้ และม้าโพธิสัตว์นามว่าโภชาชนียะเนี่ยก็ได้ฟันฝ่าอุปสรรคสามารถที่จะ ยึดเอาไว้ เป็นประเทศเอกราชได้ ในสรุปธรรมะกันนี้ว่า แม้ว่า เรา จะทุกข์ปานใด จะทุกข์ปานใดแต่ก็ทนต่อสู้ต่อไป เมื่อชีวิตยังมีลมหายใจยังเดินอยู่ขอให้เรานั้นก้าวสู่ความสำเร็จต่อไป อย่าลืมว่าอุปสรรคปัญหานั้นเป็นที่มาของความสำเร็จขอให้เราก้าวอุปสรรคปัญหาด้วยความอดทนต่อสู้มีกำลังใจด้วยสติปัญญาฟันฝ่าอุปสรรคไปให้ได้แล้วเราจะถึงความสุข